วันนี้เรามาทานขนมสาคูนะคะ กล่องละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ที่ตลาดอิงน้ำสามโคกนะคะ
ค่ะ อร่อย
เป็นอัญชันใช่ไหมคะนี่ไส้แบบนี้นะคะ ปั้นกันใหม่ ๆ เลยค่ะ อืมน่าทานมาก
อร่อยบอกต่อนะคะ
แล้วก็ รอบๆนะคะ บรรยากาศดีสามารถฟังเพลงได้เลยค่ะ มีนักร้องเป็นของส่วนตัวเลยนะคะนี่ นี่น่าทานเลยนะคะ
พรุ่งนี้มาไหม ตายแล้วพรุ่งนี้เหลือกี่ร้าน
อืม
พรุ่งนี้เหลือไม่กี่ร้าน
อ๋อพี่เขาขายน้ำน้ำน้ำข้าวโพด
น้ำข้าวโพดใช่
อืม
ก่อนเขาก็จะขายดี
มาทานขนมอร่อยที่ตลาดอิงน้ำนะคะ แล้วก็มาฟังเพลงน่าฟังน่าฟังกันค่ะ
ที่เขาต้องการ